ใหญ่พิเศษ รุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นเล็ก ขัน ประมาณห้านิ้ว พาน สี่นิ้วครึ่ง อันนี้สูงประมาณ เจ็ดนิ้วกว่าๆเกือบเกือบแปดนิ้ว เมื่อตั้งแล้วจะสูง ประมาณ สิบเอ็ดนิ้ว รุ่นใหญ่ สูงประมาณ แปดนิ้วกว่าๆแปดนิ้วครึ่ง ถอดข้างล่างไม่ได้ ปากอยู่ที่ สามกว่าๆเกือบสี่ มีสีทองกับสีเงิน ถอดไม่ได้ ถ้วยสามนิ้ว สูงรวมถ้วย เจ็ดกว่าๆเกือบแปด ช่างรุ่นเล็กนะคะ สามหนึ่งหก ต่อไป สี่หกหนึ่ง ต่อไปรุ่นใหญ่ หนึ่งพันยี่สิบสาม